มีบางท่านสงสัยนะครับว่าทำไมเราคนไทยไปซื้อบ้านในยุโรปอเมริกา ถึงซื้อได้ แต่พอชาวต่างชาติจะมาซื้อที่บ้านเราจึงถือเป็นการขายชาติได้ ท่านสงสัยไหมครับ ผมขออนุญาตมาไขคำตอบให้ท่านทราบนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ถ้าเราไปซื้อบ้านในต่างประเทศ อย่างเช่นในมาเลเซียใกล้บ้านเรานะครับ เขากำหนดนะครับ ต้องซื้อราคาประมาณ แปดถึงสิบหก ล้านขึ้นไป ราคาต่ำๆห้ามซื้อ แต่ที่เมืองไทยเนี่ยครับ ต่างชาติมาซื้อกันในราคาถูกๆ เท่ากับคนไทยเลย อย่างนี้แย่งคนไทยซื้อไหมครับ สิงคโปร์ถัดไปนิดนึงเนี่ยครับ ต่างชาติมาซื้อได้เลยครับ เขาคิดภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฮ่องกงก็เหมือนกันนะครับ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อเอามาพัฒนาประเทศ เมืองไทยเก็บไหมครับ ไม่เก็บครับ ขายชาติไหมครับ เราไม่ได้เงินจากเขามาพัฒนาประเทศเลย ทั้งนั้นที่เราอ้างว่าจะให้ต่างชาติมาซื้อบ้านเพื่อพัฒนาประเทศเรา หรือในออสเตรเลียเนี่ยครับ เราไปซื้อซื้อได้แต่บ้านมือหนึ่งนะครับ บ้านมือสองห้ามซื้อ เพราะถ้าซื้อไปแล้วเนี่ย ชาวออสเตรเลียนเองก็ไม่สามารถที่จะมีบ้านได้เพราะถูกชาวต่างชาติมาแย่งซื้อ ยิ่งเป็นนิวซีแลนด์นะครับ ห้ามขาดเลยครับ ต่างชาติไม่มาซื้อ เขาไม่ต้องการการลงทุนแบบนี้ ไม่ต้องการให้อีแร้งมาจุกจิกกิน อย่างที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรา ถ้าเราซื้อบ้านในยุโรปในอเมริกาเป็นยังไงครับ โอ้โห เขาไม่มีข้อห้ามอะไรมากมายครับ มีอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยครับ ก็คือว่าต้องมีการเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ เช่นท่านชัชชาติเนี่ยไปซื้อบ้านหลังหนึ่งราคา สามสิบ ล้าน ตอนนี้ขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบ ล้านในอเมริกาเนี่ย ปีหนึ่งปีหนึ่งต้องเสียภาษีประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาด เจ็ดแสน แต่ฝรั่งมังค่ามาซื้อบ้านในเมืองไทยไม่เสียภาษีสักบาทครับ ขายชาติไหมครับ ยิ่งกว่านั้นถ้าต่างชาติเนี่ยซื้อไปแล้วต่อไปขายได้กำไร เช่นซื้อมาราคา สิบ ล้าน ต่อไปขายได้กำไรเป็น สามสิบ ล้าน กำไร ยี่สิบ ล้านนี้เนี่ยครับ <coughs> ยังสามารถที่จะถูกเก็บภาษีนะครับ ถ้าเราอยู่ซื้อบ้านในยุโรปและอเมริกา แต่เมืองไทยเราไม่เก็บภาษีครับ หรือเก็บน้อยมากตามราคาประเมินของทางราชการ ขายชาติไหมครับ เห็นไหมครับว่าประเทศอื่นเขามีมาตรการอย่างดี แต่เมืองไทยทำไงครับ บอกว่าสามารถที่จะซื้อที่ดินประกอบกิจการได้ห้าไร่ ซื้อบ้านที่ดินให้กับผู้บริหารได้อีกสิบไร่ ซื้อที่ให้คนงานอยู่ได้อีกยี่สิบไร่ ไม่รู้คนงานไหนนะครับ รวมแล้ว สามสิบห้า ไร่ แค่เอาเงินเข้ามา ห้าสิบ ล้าน มาเดี๋ยวมาซื้อที่เป็นพัน เป็นหมื่นล้านก็ยังได้นะครับ อย่างนี้มีด้วยหรือ ชาติอื่นไม่มีนะครับ เมืองจีนแม้แต่คนจีนเองเนี่ยไปซื้อคอนโดก็อยู่ได้แค่ เจ็ดสิบ ปี ถ้าเราไปเช่าที่ดินในเมืองจีนทำกิจการเนี่ยครับ เช่าได้แค่ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปีเท่านั้นเอง แต่เราจะให้เช่า เก้าสิบเก้า ปีครับ เมืองจีนเคยให้อังกฤษเช่าฮ่องกงเก้าสิบเก้าปีเพราะแพ้สงครามฝิ่น ไทยเราไม่เคยแพ้สงครามใครเลย เรากลับจะให้ต่างชาติมาเช่าเก้าสิบเก้าปี นี่เรากำลังคิดขายชาติใช่ไหมครับ วันนี้แหละจะไม่รู้สึกนะครับแต่วันหน้า เมื่อ ต่างชาติมาครองที่ดินแล้วมากๆเนี่ยครับมันอาจจะสร้างอพาร์ตเมนต์สร้างคอนโด สร้างบ้านให้คนไทยไปเช่าอยู่ คนไทยจะต้องเช่าที่ต่างชาติและราคาบ้านและที่ดินก็สูงขึ้นจนไม่สามารถที่คนไทยจะซื้อได้ นี่คือการขายชาติขายแผ่นดินขายประชาชนทำร้ายประเทศชาติและประชาชนโดยตรง อย่าให้เรื่องนี้ ผ่านไปอย่างเด็ดขาดนะครับต้องช่วยกันต่อสู้ เพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนครับ ส่วนพวกนายทุนที่ช่วยกันขายชาตินั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศชาติเรามันก็บินหนีไปอยู่ที่อื่นแหละครับมันคงไม่อยู่หรอกครับ โปรดสังวร